เรื่องกัญชาเสรี ผมไม่ได้เป็นศัตรูกับพรรคการเมืองนั้น ผมเป็นศัตรูกับกัญชา พูดเยอะไป กระเทือนพรรคนั้นครับ ผมยอมให้ติดคุกเพื่อลูกหลานของเราไม่ต้องถูกมอมเมาโดยกัญชา เรื่องกัญชาเสรี มีพรรคการเมืองหนึ่ง ลงมาหาเสียงอย่าง แพร่หลายที่นี่ว่าจะทำให้กัญชาเสรีให้พี่น้องสูบกันพีกันอย่างเมามัน รับได้ไหมครับ รับไม่ได้ ผมเองผมก็ไปพูดในหลายเวที ผมไม่ได้เป็นศัตรูกับพรรคการเมืองนั้น ผมเป็นศัตรูกับกัญชา ผมไม่อยากให้ลูกหลานเราถูกมอมเมาโดยกัญชา พูดไปพูดเยอะไปกระเทือนพรรคนั้นครับ กระเทือนยังไงกระเทือนขนาดเขาไปฟ้อง ผม ว่าผมไม่เห็นด้วยกับกัญชาเสรี ผมยอมครับพี่น้อง ผมยอมให้ติดคุกเพื่อลูกหลานของเราไม่ต้องถูกมอมเมาโดยกัญชา จะยืนอยู่ข้างผมต่อสู้เพื่อกัญชาเพื่อการแพทย์อย่างเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเลือกพรรคนั้นมาลูกหลานถูกมอมเมาด้วยกัญชาอย่ายอมเป็นอันขาดนะครับ เราต้องสู้ด้วยกันพรรคเพื่อไทยทั้งสองเบอร์ครับนะครับ <coughs> นั่งรถเข้ามา ชัดเจนครับได้ยินเสียงโห่ร้องไล่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความล้มเหลวในการบริหารจัดการ ปัญหาบ้านเมืองปัญหาความยากจน รายจ่ายพุ่งรายได้ลด ค่าไฟเป็นไงครับ แพงมาก แพงมากยังมีหน้ามาบอกว่าถ้ากลับมาเป็นรัฐบาลใหม่จะจัดการลดให้อีก ถ้าเกิดเป็นอยู่แล้วยังทำไม่ได้ ผมเชื่อว่า กลับมาใหม่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าทำได้แล้วเนี่ยป่านี้ทำไปแล้วครับพี่น้องครับ เหตุการณ์บ้านเมือง สภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างมโหฬาร ในรอบ4 ปีที่ผ่านมา เกิดจากการล้มเหลวของการบริหารจัดการบ้านเมืองเกิดจากการที่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันและพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีวิสัยทัศน์ ในการนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่มีวิสัยทัศน์ในการที่จะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องทุกๆคนครับ พี่น้องครับ หลายๆเรื่อง ปัญหาหลายๆอย่าง ที่พี่น้องประสบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาการประมงชายฝั่ง เรือปัจจุบันออกได้ไหมครับพี่น้องครับ ออกไม่ได้เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ไปเซ็นสัญญาอัปยศกับทาง EU ทำให้มีการเข้มข้นเรื่องการออกการจับปลาชายฝั่ง เรือประมง ที่เคยเป็นศักดิ์ศรีของ การทำมาหากินของชาวไทย ไม่สามารถออกไปได้ เพราะว่าความรู้เท่าไม่ถึงการด้อยประสบการณ์ของผู้นำทำให้ พี่น้องออกไปทำมาหากินไม่ได้ พอทำมาหากินไม่ได้รายได้ก็ลด ไม่มีใครเลยที่จะดูแลพรรคร่วมรัฐบาลสสปัจจุบัน ใครเคยเอาเรื่องนี้ มาพูดคุยกับพี่น้องบอกว่าจะแก้ไขตลอด4 ปีไหมครับ พี่น้องครับผมมีตัวเลขอันหนึ่งจะบอกให้ ประเทศไทยเคยเป็นเจ้าสมุทร เคยมีตัวเลขส่งออกสัตว์น้ำปีละ 300,000 กว่าล้าน ปัจจุบันนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ ติดลบครับ เราต้องนำเข้าแสนกว่าล้านไปกลับก็คือ500,000 ล้านครับ ยอมได้ยังไง ยอมปล่อยให้พี่น้องยากจนลำบากขนาดนี้ได้ยังไง พี่น้องครับเมื่อวานนี้ ทางผมนั่งหัวโต๊ะ เจอกับเอกอัครราชทูตจาก EU คนที่รับผิดชอบในการเจรจาต่อรอง ผมต่อว่าไปเลย ว่าเรือไทย 40,000 กว่าลำ วิ่งอยู่ได้ไม่ถึง10,000 ลำ รายได้คนลดมโหฬาร เขาก็เถียงกลับบอกว่าการที่ทำ IUU มานี่ทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นผมก็เถียงกลับสภาพแวดล้อมดีขึ้นแต่กระเป๋าตังค์พี่น้องแฟบลงอ่ะผมยอมไม่ได้ครับ